แล้วผมก็มีคาร์ดใหม่มาโชว์เพื่อนๆนี่ครับ ผมไปซื้อมา หกร้อยเพชรครับ เจ๋งเป้งขนาดไหน แต่น้องชายผมมันบอกว่าเป็นคาร์ดที่ไร้ประโยชน์ <laughs> มันบอกว่าเป็นคาร์ดที่ไร้ประโยชน์ <laughs> อย่ามายุผมให้น้องพลอยตีผมนะครับ เพราะว่าพวกผมเป็นพันธมิตรกันนะครับนี่ พวกผมเป็นไร้ประโยชน์ <laughs> ดูครับ ดูครับ มันบอกว่าของผมไร้โอ้ไม่ใช่ครับ น้องพลอยบอกว่า เขาบอกว่าของผมไร้ประโยชน์ <laughs> พูดแบบนี้ผมรีเกมนะ <laughs> มีแต่คนว่าผมไร้ประโยชน์นี่ครับ <laughs> ไอ้ เอ็กซ์ บี นี่น้องชายผมมันก็บอกว่าไร้ประโยชน์ <laughs> เขาบอกว่าขอโทษที มันไร้ประโยชน์จริงๆนะ โอ้ อุตส่าห์เอามาอวดเพื่อน แล้วเพื่อนบอกว่ามันเป็นของที่ไร้ประโยชน์ <laughs> เป็นคาร์ดที่ไร้ประโยชน์ครับ <laughs> มีแต่คนบอกว่าของไร้ประโยชน์ ผมเริ่ม <laughs> ผมเริ่มหมดความมั่นใจในการเล่นแล้วอ่ะคุณตาตื่นแล้ว คุณตาครับ <laughs> คุณตาครับ พี่พลอยเขาบอกว่าคุณตาแก่หนังเหี่ยวไร้ประโยชน์ <laughs> คุณตาครับ คุณตาครับ <laughs> เขาบอกว่าคุณตาแก่หนังเหี่ยวไร้ประโยชน์ <laughs> เราต้องยุให้เขาสามัคคีกันนะครับพวกนี้ <laughs> เอา ไอ้น้องชาย <laughs> ไร้ ไม่ไร้ประโยชน์ครับ